มืดแล้วครับทุกคน ตอนนี้เป็นคืนวันจันทร์เพ็ญนะครับ เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง น้องไบร์ทครับ น้องไบร์ทคิดว่าผีมีจริงไหมครับ
มีจริง
ฮะ หนูเคยเจอเหรอ
มี มันเคยแบบเหมือนมีอ่ะ
อ๋อ น้องไบร์ทคิดว่าผีมีจริง และเพื่อนๆที่ดูอยู่คิดว่ามีผีไหมครับ วันนี้นะครับ เราจะไปพิสูจน์กัน น้องไบร์ทครับ เขาบอกว่าใน map เนี้ยมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านผีสิง อุ้ย กลัวกลัว ตอนนี้นะครับ เราจะไปพิสูจน์กันครับ เราจะพาไปบ้านผีสิง ไม่เป็นไร เอาหลังไหนไบร์ทหลังนี้เหรอ
ใช่ มันก็ดูสวยใช่ไหม
ใช่ ข้างนอกมันดูสวยมาก มันอาจจะไม่มีนะ แต่พ่อแบงค์อะคิดว่าผีไม่มีจริงนะ เพราะพ่อไม่เคยเจอ
ถึงแล้วเปิดประตูเข้าไปเลย
ถึงแล้วครับทุกคน วันนี้น้องไบร์ทมากับใครเนี่ย มากับน้องบิงเหรอ
มากับน้อง
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
วิทางเข้าน่ากลัวมาก
หลังนี้เหรอ
ใช่อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ที่เราจะมาดูนะ ทำไมมันมีกรรไกรอ่ะ อุ้ยทุกคน
มันเป็นบ้านผีสิงไง เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน
อ๋อ อ๋อ ทุกคน เราจะซื้อตั๋วเข้าบ้านผีสิงกันครับ
เสร็จแล้ว
พ่อแบงค์คิดว่ามันน่าจะเป็นที่เขาอ่ะ ให้คนมาเที่ยวแน่เลย เหมือนที่ดรีมเวิลด์ก็มีนะบ้านผีสิงอ่ะ
ใช่
แต่ว่าที่นี่น่ากลัวเหมือนกันนะ อุ้ย เขากลัวกันใหญ่เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไป มันมีแต่ของเก่าของแปลก ทุกคน มันมีของมีคมด้วยอ่ะ
ใช่
ก็คือมีดกับกรรไกร หู พวกเราเริ่มกลัวกันใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอไปก่อนนะ
อุ้ยไม่เอา ไม่เข้าดีกว่า น้องคนนั้นกลัวแล้วไม่กล้าเข้าแล้วอ่ะ
แต่เราก็ต้องกล้า
ลองเข้าไปดูนะ ไปครับ หุย ห้องนี้มีอะไรอ่ะ อุ้ยไป ไป เมื่อกี้พ่อเห็นอะไรแวบๆ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้ เนี่ย หรือว่าอุนจิ
มันคือ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นขี้ดิน
ใช
ไบร์ทนะไบร์ทลองดูรูปอันนั้นสิ
่
เนี่ย
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้รูปมันขยับ
รูปขยับเอง
ไป เราไปดูกันต่อครับ
เฮ้ย ไอติมลอยได้
ไหน
น่า
นี่เหรอ
ใช่ไอติมลอยได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ครับทุกคน ไอติมลอยได้ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กินได้ไหม
กินได้
อุ้ย ถือได้ด้วย อุ้ย ไป
อร่อยมาก
ถ้าเรามาบ้านผีสิง เราห้ามหยิบอะไรกินนะ
เฮ้ย
มันเป็นของเก่าที่อยู่มานานแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีวีเปิดเอง
ใช่
เมื่อกี้ อุ้ย นั่น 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 ไป เอาดับไปแล้ว
เฮ้ย
ไบร์ทไปชักปลั๊กเลย อุ้ยอุ้ย ถังขยะเปิดเอง ถังขยะเปิดเอง เฮ้ยทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีคนกวาดไม้กวาด อุ้ยน้องไบร์ท ไปเราไปดูกันต่อ
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย มีเสียงอะไรอ่ะอุ้ย
อ๋อเสียงนี้
เฮ้ยทุกคน อันนี้มันเป็น อ๋อ มันคล้ายๆเค้กวันเกิดเลยอ่ะ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวมีของอร่อยอร่อยน่ากินเต็มเล
โอ้ เรามากินกันดีกว่า
ย
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย โอ้โหแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงห้ามกินนะไปบ้านคนอื่นนะ ไปบ้านร้างอ่ะ ไปกินแบบนี้ไม่ได้ของอาจจะหมดอายุแล้วน้องไบร์ทกินอาหารให้หมดเลยนะครับ
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
โอ้ย ออกมาได้ไงอ่ะ ไปทุกคนเราเจอหัวเขียวกับหัวขาวไปพ่อตกใจเลย มันออกมาได้ไงพ่อบอกพ่อหน่อย
ความจริงเหรอ
ใช่ความจริงอ่ะ
หนูทำแบบนี้
ไหนทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยแป๊บหนึ่ง
เอาอันนี้ออก แล้วก็เอาคนใส่เข้าไปแล้วก็เอาอันนี้ปิด แล้ว
ไหน
ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ เอาออกมา
โอ้ มันออกมาอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่
โอ้เก่งมากงั้นเราไปดูห้องต่อไปเลยไหม
โอเค
ไป
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
มีไอติมด้วย
มันแอบซ่อนอยู่ข้างหลังตู้นี้แน่ๆ ใช่ไหมงั้นเรามากินกันก่อนนะ เดี๋ยวเรากิน
ว่ามันจะเป็นตัวอะไรบ้าง
ใช่ ถ้าเรากินเสร็จแล้วเราจะเจอกับตัวอะไรแปลกๆกินให้หมดกินเค้กให้หมด เอาแล้วเอาแล้วเตรียมตัวนะมันจะมีตัวอะไรอุ้ย
ห้า ห้า
อุ้ย แมงมุมดำอุ้ยบายเก่งอ่ะอุ้ยทุกคนบ้านผีสิงหลังนี้น่ากลัวจริงๆน้องไบร์ทสร้างบ้านหลังนี้เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยว
ตอนนี้
เราไปเปลี่ยนชุดก่อนไปอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวเรา โอเคได้เลยครับโอเคครับเราไปเที่ยวบ้านผีสิงมาเสร็จแล้วเรากลับมานอนบ้านแล้วเนาะแล้ววันนี้น้องไบร์ทจะพาไปไหนครับเรามีนัดไหม
พาน้องไปตรวจสุขภาพหมอนัดมา
อ๋อ วันนี้หมอนัดนะครับหมอนัดน้องบิงใช่ไหม
ใช่
พี่ไบร์ทจะพาน้องบิงไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยตื่นได้แล้วตอนนี้เช้าแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องไปตรวจสุขภาพกัน
จ้า
ชิบชิบ
นี่พี่ไบร์ทก็เลยมาแต่งตัวนี่เรามีเสื้อผ้าเยอะเลยอ๋อเรามาร์กหน้าด้วยเหรอตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมเราก็มาอาบน้ำให้เย็นสบายโอ้โห
เดิน
มีที่อาบน้ำแบบเด็กอ่ะไบร์ทชอบอาบน้ำแบบนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันดีกว่า วันนี้เราจะใส่ชุดนี้ไปโอ้เสื้อยืดกางเกงยีน
ชอบไหม
เราจะใส่ชอบชุดนี้แหละไปเรามันจะเดินง่ายเดินสะดวกเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกัน
จะปลุกน้องก่อน
ปลุกน้องปลุกน้อง
อ่ะ
โอ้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  โอ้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 ผีมาผีมาผีนะครับทุกคนเมื่อกี้ผีมาแต่ไม่ใช่ผีจริงๆนะเพราะมันคือผีเสื้อ
หนูกลัว หนูกลัว
<laughs> ไปปลุกน้องบิงเลย
อ่ะตื่นได้แล้ว
ปลุกน้องบิงบิง
อีกกะ เช้าแล้ว
เช้าแล้วบิงตื่นได้แล้วลูกไปลงเล่นอาบน้ำเลย
เปลี่ยนชุดก่อน
บิงอาบน้ำเลยตูมโดดน้ำตูมอาบน้ำมีฟองด้วยบิง โอ้โหน้องบิงนี่เลี้ยงง่ายนะไม่งองแงเลย ไป
เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันก่อน
ใส่ชุดสตรอเบอรี่
ชุดสตรอเบอรี่นี่ชุดเด็กน้อยน่ารักเด็กดอยชุดเด็กดอย
เหรอเนี่ย
ใช่ไปเดี๋ยวเราจะพาเด็กบิงไปหาหมอกันครับบายบายแล้วที่นี่มีโรงพยาบาลด้วยเหรอ
มี
ไม่เหรอ ไปดูกัน โหมันมีหลายแมปเลยเนาะ
นี่
นี่และที่นี่ครับคือโรงพยาบาลสูง8ชั้น
เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ก่อน
ขึ้นลิฟต์ครับโหมี4ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นเนี่ย
ไปสอง
เราไปชั้น2ก่อนเหรอ
ใช่เพราะชั้นสองเป็นชั้นของเด็ก
อ๋อชั้นเด็กครับทุกคนเขาให้เรามาที่ชั้น2โหชั้นของเด็กอะ
นี่
มีตุ๊กตาน่ารักอะเขาตก
เฮ้ยมีตุ๊กตาด้วยกันเลย
อุ้ยตุ๊กตาเหมือนกันใช่
เหมือนกันเลย
โห ชั้นนี้หวานแหววมาก โหทุกคนมีเข็มฉีดยาด้วย ล้างเจลแอลกอฮอล์ครับแล้วคุณหมออยู่ไหนอะคุณหมอมาไหมเนี่ย
มาอยู่นี่
อ๋อคุณหมออยู่นี่
เดี๋ยวได้เวลาน้องบิงมาแล้ว
เขาเรียกน้องบิงแล้วแม่ไบร์ท
เอาไปเก็บก่อน
ไป คุณหมอช่วยตรวจสุขภาพให้หน่อยค่ะน้องบิงอ่ะปวดท้องมาหลายวันแล้วเนาะ แล้วเมื่อคืนน่ะเราไปบ้านผีสิงมาน้องบิงตกใจกลัวมาก คุณหมอช่วยดูหน่อยสิ เฮ้ยคุณหมอเจออะไรอ่ะ คุณหมอเจออะไรไม่รู้
ทาเฉยๆ
อ๋อทา
แล้วก็ให้น้องอ้าปาก
อาปากแล้วบิง อ๋อตรวจฟันโอ้คุณหมอจะพาน้องไปนั่งบนเตียงครับทุกคน เราจะมาถามอาการอุ้ยดูห้องนั้นสิห้องนั้นก็เป็นห้องคนไข้เลยอ่ะ ฟังเสียงหัวใจน้องบิง
เดี๋ยวให้น้องบิงไปวัดส่วนสูงก่อน
น้องบิง บิงวัดส่วนสูงก่อนลูกแล้วก็ชั่งน้ำหนักด้วยนะโอ้โหน้องบิงเริ่มสูงแล้วนะ
ใช่
ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้ว
ให้น้องนอนแล้วก็
โอเค
นี่
ตรวจเสียงเป็นยังไงมั่งเสียงปอดเป็นไงมั่ง
ตุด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 
แล้วคุณหมอก็พาไปอีกห้องหนึ่งครับซึ่งเป็นห้องเอ็กซเรย์ โอ้ห้องนอนพักเหรอโอ้น้องบิงต้องนอนพักเลยเหรอโอ้แสดงว่าน้องบิงไม่ค่อยสบายเหรอ สงสัยเนาะแสดงว่าน้องบิงมีอาการปวดท้องอยู่ คุณหมอทำไงดีครับมียาไหมครับคุณหมอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณหมอไปเอายาก่อน ไปละโหนี่ยาอยู่นี่ยาเยอะมาก ไปเอาไปให้บิงกินหน่อย
กินอันเดียว
ใช่บิงเป็นน้อยบิงไม่ได้เป็นเยอะหรอกอ้าวบิงหาย
เอายาอันนี้ นะ
อ๋อให้พี่ไบร์ทไปเหรอ อุ้ยตดเหรอตดดังปูดเลยอ่ะน้องบิง โอเคแล้วก็มีห้องอะไรอีกไหม
มีจะ
อันนี้เป็นห้องฝึกจินตนาการ
เอายานี้ไปเก็บ
ไปครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวห้องอื่นกันมีหลายชั้นใช่ไหมเราจะไปดูชั้นอะไรกันดี ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนี่เป็นเหมือนชั้นที่ทำแผล พอแบงค์เห็น มาครับไปดูซิทำแผลเป็นยังไงบ้าง
นี่รักษาสัตว์
ฮะมีรักษาสัตว์ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงมีแมวอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวให้คุณหมอแมว
แมวเป็นหมอเหรอ
ใช่
อ๋อคุณหมอแมว
นี่เอาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเอ็กซเรย์อ่ะ
ใช่
อุ้ยทุกคนเราเข้าเครื่องเอ็กซเรย์กันแล้ว อุ้ยมันจะได้แผ่นเอ็กซเรย์ไหมอุ้ยใครเข้าไปเราจะเห็นแบบนั้นเลย
วันนี้เข้าไปแบบนี้เลย ตามมานะจ๊ะ
โอ้ยแล้วถ้าแมวเข้าไปได้ไหม
จะเข้าได้
อุ้ยแมวเอ็กซเรย์
เราพาน้องไปหาหมอเสร็จแล้ว
โอเค วันนี้นะครับเราก็พาน้องมาตรวจสุขภาพเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าน้องบิงร่างกายแข็งแรงมากๆมาครับมาครับใครอยากเล่นสวนน้ำก็มาเลยครับตอนนี้วันสงกรานต์แล้วเราไปเล่นสวนน้ำกันต่อ
นี่
หาดูบ้านร้างอ่ะมันไม่สนุกหรอกเรามาหาดูสวนน้ำเนี่ย มาแล้วชั้นสองจะมีสวนน้ำไหมครับเนี่ยไปดูกัน
นี่
นี่ไงมีสวนน้ำจริงๆด้วยโอ้ เปียกเลยเปียกเลย บิงระวังเปียกนะไบร์ทระวังเปียกโหมีเล่นฟองด้วย โอเคและนี่นะครับเป็นคลิปบ้านผีสิง แล้วก็ภารกิจพาน้องไปตรวจสุขภาพ
แล้วก็หาเพชร
แล้วก็หาเพชรที่สวนน้ำโหสนุกเหมือนกันนะแต่พ่อชอบแบบ ตอนไปบ้านร้างอ่ะที่หนูเตรียมไว้อ่ะ มันมีผีอยู่หลังตู้ด้วยอ่ะหนูทำได้ไงอ่ะพ่อชอบแบบนั้นมากเลยโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
อยากกดติดตามกำลังใจ ให้ช่องบิงไม้ด้วยนะ บุยบุ
บุยบุย
ย